อยากทำคอนเทนต์เอาหน้าออกกล้องแต่ว่ายังไม่กล้า ลองฝึกแบบนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้คุณฝึกอาจจะถ่ายวิว หรือว่าเป็นลักษณะการเขียนบันทึก แล้วก็ใส่เสียงพากย์ของคุณลงไปค่ะ จะทำให้คุณได้ฝึกพูด ได้ฝึกรู้จังหวะการพูดการเว้นวรรคค่ะ แล้วทีนี้คุณอาจจะเริ่มเอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง ถ้ายังไม่กล้าออกมานั่งพูดแบบนี้นะ คุณก็อาจจะถ่ายตัวเองตอนทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ใส่เสียงพากย์เข้าไปเหมือนเดิม แล้วขั้นต่อไปนะคะ พอคุณพูดคล่องและรู้จังหวะการพูดและ คนเริ่มเห็นหน้าคุณจากบางคลิปแล้ว คุณก็ออกมาพูดอย่างจริงจังค่ะ สื่อสารกับผู้คน หมิงมีทริคมาให้ก็คือคุณสามารถดูสคริปต์ได้นะ อ่ะสมมติอันนี้เป็นสคริปต์ของหมิงใช่ไหมคะ เวลาที่คุณพูดเนี่ย คุณก็มองกล้อง แล้วเวลาที่คุณนึกข้อต่อไปไม่ออก คุณก็ก้มดูแบบนี้ โอเค เป็นยังไงต่อ อ่าฮะ เสร็จแล้วคุณก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วคุณก็พูดต่อค่ะ ไอช่วงจังหวะที่คุณก้มมองอย่างเงี้ยนะ คุณสามารถเอาไปตัดออกได้ คุณอย่าพูดแบบพูดแล้วอ่านไปแบบนี้นะ เพราะว่าตาคุณมันจะไม่มองกล้อง ให้อ่านก่อน โอเคจำได้ แล้วเงยหน้ามามองกล้องแล้วค่อยพูด ลองเอาไปลองทำกันดูนะคะ